สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราไปทำงานกันที่โซนภาคเหนือ จึงถือโอกาสที่จะลองจอดนอนในรถ ทั้งจุดพักรถ ปั๊มน้ำมันและสวนสาธารณะ และก็ลานกางเต็นท์ว่าจะรอดไหม คืนแรกนะคะ เราจอดนอนกันที่จุดพักรถเขาค้อของกรมทางหลวง ซึ่งฟรีจ้า ที่นี่นะคะ ห้องน้ำสะอาดมากๆ มีลานกางเต็นท์ที่วิวสวยมากด้วย แนะนำค่ะ ขึ้นเขาค้อ มาจอดนอนกันที่นี่นะคะ
ไม่ได้ไปเสียง อ๋อสวยมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ข้างทางเนาะแวะถ่ายรูปรับน้ำเสร็จแล้วก็มีร้านกาแฟด้วย ก็แวะกินกาแฟ
เขามีซุ้มๆให้นั่งเล่นด้วยเนอะร่องแก่ง
อืมนั่งซุมๆแต่ว่า
แต่ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, la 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 la.
ร้านอยู่ข้างถนนเลยนะคะ ค่ะขึ้นไปเชียงใหม่ แวะพักค่ะ ชาอร่อยมาก
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
คืนที่สองค่ะ เราจอดนอนกันหน้าเซเว่นในปั๊มน้ำมันปตท.แยกแม่ริมทางขึ้นม่อนแจ่ม
อันนี้จ้ะ สวยดีเนาะ ไอ้นั่นอะสวยดีอะ เอาไปฉีดใส่ตอนไหนก็ได้นะ
ขายดอกไม้พี่อันหนึ่ง
ดอกไม้ไข่ดอกไม้
ตุ้ย น้อยตุ้ยช่วยขายดอกไม้
เช่ไข่ดอกไม้
คืนที่สามค่ะ เราหนีรถติดเพราะเพิ่งทราบว่าเชียงใหม่มีคอนเสิร์ตใหญ่ เรามานอนกันที่ดอยอินทนนท์เป็นลานกางเต็นท์เอกชนริมธารน้ำตกแม่กลางหลวง
อยู่ตรงข้ามกับ แม่กลาง
ห้องน้ำสะอาดและมีน้ำอุ่น ลานปลอดภัยเงียบสงบมากค่ะ
คุณลุงที่เขาดูแลลานกางเต็นท์นะคะ เอาร่มมาให้เราเขากลัวเราร้อน เหมาะกับจุดจอดรถด้วยนะเนี่ยเนาะ เนี่ยเราก็จอดรถตรง ที่เขาจอดรถเวลาจอดรถ เพราะว่าพื้นมันแฉะเราไม่อยากเข้าไปข้างใน ที่ร้านเขามีร้านกาแฟด้วยนะคะ แต่ตอนที่เรามาเขาปิดอยู่ ร้านนี้หน้ากลางมากเลยอ่ะ อยู่ติดน้ำด้วย ร้านหกเนาะ เลขหก จอดรถข้างๆ เหมาะกับมาเป็นแก๊งด้วย เหมือนร้านนี้เขาให้ก่อกองไฟบนพื้นด้วยเนาะ
อยู่กับชุมชนท้ายครับ
อ๋อ คุณลุงเขาปลูกไว้เนาะ คนที่ดูแลร้าน เขาบอกว่าเก็บไปกินได้เลย มีกระเพราใบแดงรักแล้วก็พริกด้วย กรอบมากอ่ะ อืม กรอบมากๆ อากาศมันดีอะเนาะ อินทนนท์ ขอพริกขี้หนูด้วยหน่อยนึง เราจะไปผัดกะเพรา เพราะว่าคุณลุงก็มีกะเพราปลูกไว้เหมือนกัน ส่วนผักกาดเดี๋ยวจะไปกินกับน้ำพริก แค่นี้ก็พอเนาะ เนี่ยค่ะ คุณลุงก็ปลูกผักไว้แล้วก็สามารถเก็บเอาไปทำอาหารได้เลย ทำไมถ่ายรูปที่เหนือนี่แสงมันสวยจังเลยเนาะ
เราถึงชอบมาเหนือไง
อืม ดูสิแสงมันสวยๆนี่คือไม่มีแสงนะแดดไม่มีเพราะมันครึ้มฝน
แล้วเราก็เลยเลยมาที่พิษณุโลก
กินรกมากเลยหกอ่ะ
สองอย่างเลยจ้า กินแล้ว
ถ้าเกียร์ไม่ถอยได้สองทาง พอมาเขาเอาเต็นท์ไปกลาง แล้วรถมันจอดข้างนอก
I have a little dreidel, I made it out of clay.
เขาห้าม จอดนี่
And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
เขาติด ป้ายห้ามจอด
Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When, when it is so tired, it drops and then I win. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. My dreidel's always playful, it loves to dance and spin. A happy game of dreidel, come play now, let's begin.
ตก
Oh, dreidel, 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 I made it out of clay.
แม่อูคอมันสวยกว่าน
And when it's dry and ready, then dreidel I shall play.
ี้
Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall
work ไป <laughs>
ปลูกเองเหรอคะ
ปลูกเองเหรอจ๊ะ
ค่ะ
คนน้อยเห็ดคนหลวงห้าสิบบาท ลองอันหนึ่งค่ะ
อร่อยจ้ะย
ขนุนพริกเอาไปยำ หน่อไม้สดต้มเอาไปอันหนึ่งเนาะกินกับน้ำพริก ข้าวประกอบอาหารข้างใน ไปจิ้มน้ำพริกก็ได้
อร่อยจ้ะ
หมกปลาเหรอคะ
อันนี้เป็นปลาเล็กปลาน้อย
ไข่ปลาห่อละสิบบาท
ปลาเป็นค่ะปลาดุกก็มีปลา ปลา ไข่ปลาค่ะ
ไข่ไข่ปลานึ่งแล้วกินได้เลย
ค่ะค่ะ
เอาให้หนูสองอัน
ค่ะ
ห่อน่ารักมากเลย
เจ้าจ้ะ
ไข่ปลา จะกินกันได้ อืมน่ากิน <laughs> ได้เยอะมากเลยอ่ะ ได้เยอะ กลับจะมากินมะขามนะคะ สามสิบบาท เอาหัวหนึ่งค่ะ หัวใหญ่ มันแก่ มันแก่เจ้ามันเป็นพันยาวพันยาว
ส่วนคืนที่สี่นะคะ เราจอดนอนกันที่ริมกว๊านพะเยา ซึ่งช่วงเย็นและช่วงเช้าจะมีคนมานั่งปิกนิกเยอะมากๆ แล้วก็มีตลาดนัดอาหารอร่อยๆให้ช็อปด้วย ราคาไม่แพงเลย โดยเราเปิดห้องพักริมกว๊านไว้นะคะ เพื่ออาบน้ำและเข้าห้องน้ำ ซึ่งราคาไม่แพงเลย เพราะห้องน้ำริมกว๊านไม่สะอาดแล้วก็ปิดสามทุ่ม
อบไข่ปลาที่เราซื้อมาจากตลาด มานั่งกินกันที่กว๊านพะเยา คืนนี้เรามาจอดนอนกันที่กว๊านพะเยานะคะ ข้าวข้าวมา ไว้อาบน้ำแล้วก็ เข้าห้องน้ำ ถ้าไม่ได้นอนเรานอนในรถ จอดนอนของเราก็
คืนมากเลยนะแสงจันทร์ <laughs> เหมือนมันเคยอยู่
เราไปเดินตลาด
กำลังเดินไปตลาดนะคะ ไปแต่เช้ามืดเลยตลาดสามแยกบ้านถ้ำ พะเยา
จังหวัดพะเยา
ย้ายที่
อะไรค่ะเราเคยซื้อไปเมื่อสองปีก่อนแล้ว
บนดอยนะที่อย่าไปหน้าหนาว
มากเลย
ใช่ร้านเนี้ยแหละ
ไปคุ้งไปอย่างโน้นเนาะ
ร้านนี้แหละ
เจ้า
เอามันทุกพันเลย
ไม้
มืดหน่อยนะคะเพราะตอนนี้ประมาณสิบ
ใครจะมานอนที่พะเยาไม่มีที่นอน
อะไรอ่ะบล็อกโคลี
เมื่อวานอ๋อ
เอาไปเยอะๆ
เออเอาไปเยอะๆ สิบแปด อันนั้น
อันนี้จัดเป็นชุดเหรอคะเอาไว้ไปแกงอะไรอะจ๊ะ
จ้า ไปแกงแค
อ๋อ
เดี๋ยวให้แม่หวานสอน
ไปอะไรก็ได้
ได้จ้ะเอาอันหนึ่งอันหนึ่ง
สิบบาท
ดอกอะไรนางลาว
ดอกนางลาว
กำละเท่าไหร่อะจ๊ะ
กำละสิบบาทจ้ะ
หนูเอากำหนึ่ง
แม่เอาไปแล้วกำหนึ่ง ถั่วถั่ว นั่งรถป้ายด้วยกัน อันนี่เป็นเป็น
ยากค่ะ
ที่
ห่อละห้าบาทนะคะแถมให้อีกหนึ่งห่อด้วยเลย ใจดีมากเลยคือลูกอะไรอะจ๊ะ
เหมือนลูกบวบ
เหมือนลูกบวบ
อืมบวบเล็ก
เอาเอาไปต้มกินกับน้ำพริกลองลองนิดนึงค่ะ
ๆอืมอร่อยนะ
ลองลองเดี๋ยวไปหาน้ำพริกหนุ่มข้างหน้า
ลองสักคำนึง
ปีขายจะได้นี่ สี่บาท ปีสี่บาท กำละห้าบาทขนมก็ห้าบาทแต่แม่ขายยี่สิบบาทนะครับพลอย
ขนม <laughs> เนาะ
แม่
ก็ยี่สิบบาทก็ถูกแล้วอ่ะ
นี่สิบบาทเท่านั้นแน่
อืมเอายี่สิบบาท
ครับพี่
แบ่งให้หนูออกมาถุงหนึ่งได้ไหม
ไม่ไม่เป็นไรเราใส่ของเราอันหนึงก็ได้
ได้เจ้า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูใส่หนูเอง
มันมันไม่ลงตามไม่ลงน้องนั่นนี่ไป
ทาโกะค่ะสามกล่องยี่สิบเอ้ยสามกล่องห้าสิบกล่องละยี่สิบ อ้าวห้าถุงก็ได้ค่ะ ถุงละสิบบาทเหรอคะ
ถุงละสิบบาท
ทำไมขายถูกจัง
ค่ะ เออเนี่ยเนี่ยน่ากินมากเลย แต่ว่ามันกลัวกลัวใบไม่กลัวจบ
บรอกโคลี
เรื่องนี้นะ ที่บ่มีนะ
กี่บาทเลย
บ้าน
เอา คืน
อันนี้คืออะไรเหรอ
ผักดอง
ผักดองผักดองแล้วก็มีน้ำพริกไว้ให้ด้วยอ่ะ
ถ้าชอบเขียวหรือว่าจะชอบเหลือง เนี่ยมันยังไม่สุกนะ ที่สุกๆก็เหลืองแน่
อืม
ไม่เป็นไรเอาเขียว
สิบบาท
มันมันมีอะไรบ้างอะจ๊ะ
น้ำพริก
ละ
น้ำพริก มะกอกค่ะ
ชิลมากๆเลยเขาจัดที่นั่งให้ด้วย
ทานนี่เราจะ
ค่ะฝาหม้ออัดนะ
น่ารักมากเลย
ฝาอัด ไข่กระทะบายพริกกับเกลือ โอ้ไข่กลมมากเลย โอเลี้ยงเช้าๆ
และนี่ก็เป็นทริปเที่ยวเหนือโดยเรามี mission ทดลองจอดตามที่ต่างๆว่าเราจะนอนกันได้ไหมเพื่อเป็นไอเดียให้น้องๆนะคะเราจะไปจังหวัดไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะคะ